สวัสดีครับกับผมนายกิตติ แสงดำรหัสนักศึกษา 66123471003 ครับ ฟรองซัวมารี อาลูเอ เกิดที่ปารีส เขาเป็นเด็กเรียนดีตั้งแต่อายุยังน้อย และได้สร้างชื่อเสียงในฐานะนักเขียนบทกวี และเป็นนักกวีในวัยเพียงอายุ 24 ปี เขาได้เริ่มทำงานเกี่ยวกับบทกวีมหภาค เกี่ยวกับสงครามกลางเมืองทางศาสนา ในศตวรรษที่ 16 ถวายเกียรติแด่เจ้าชายเฮนรี่ที่ 4 ในฐานะกษัตริย์ผู้นำสันติสุขมา โดยมีการเปลี่ยนแปลงจากโปรเตสแตนต์เป็นคาทอลิกในทางปฏิบัติ นี่คงเป็นหัวข้อหลักของวอลแตร์ เขาคิดถึงผลอันนองเลือดจากการที่ไม่ยอมรับศาสนา เขาไม่ใช่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้า พระเจ้าของวอลแตร์ได้สร้างโลก ได้ปลูกฝังความดีความชั่ว สิ่งที่วอลแตร์เรียกว่าศาสนามีเหตุผล เรียกว่าศาสนาธรรมชาติหรือลัทธิเทวนิยม วอลแตร์เกลียดความคลั่งไคล้บูชาไสยศาสตร์ วอลแตร์ต้องการศาสนาแต่ไม่ต้องการคริสตจักร และนี่คงเป็นเหตุผลหลักของบาทหลวงที่ไม่ชอบเกี่ยวกับบทกวีของวอลแตร์ของเจ้าชายเฮนรี่ที่ 4 วอลแตร์จึงเดินทางไปลอนดอนและอาศัยอยู่ที่ลอนดอนกว่าเป็นเวลา 2 ปี รู้จักกับนักการเมืองนักเขียนมากมาย กลายเป็นที่ชื่นชมนิกายโปรเตสแตนต์และเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับอังกฤษ ในขณะนั้นวอลแตร์ได้รอดออกจากคุกอย่างหวุดหวิด จากหนังสืออย่างไม่เป็นทางการของวอลแตร์ได้เสียดสีศาสนาการเมือง วิทยาศาสตร์ ในทางวิพากษ์วิจารณ์ฝรั่งเศส เช่นเรื่อง Royal Exchange ที่มีทุกชาติมารวมตัวกัน ที่นั่นมีชาวยิว มีโอมัด มีคริสเตียน ราวกับทุกคนนับถือศาสนาเดียวกัน บางคนเดินไปหยิบแก้วไวน์ ชายคนหนึ่งไปรับบัพติศมาในอ่างใหญ่ ชายอีกคนหนึ่งได้ตัดหนังหุ้มของน้องชายของเขาออกแล้ว ข้อความของวอลแตร์ชัดเจนอย่างมาก ความแตกต่างทางศาสนาเป็นเรื่องเล็กน้อยและแยกออกจากกันได้ เขาสรุปได้ว่าศาสนาจำนวนมากในอังกฤษนำไปสู่ความสันติสุข วอลแตร์ต้องต่อสู้คำถามในเรื่องของความดีความชั่ว จึงมีผลงานที่เรารู้จักกันว่า เราต้องปลูกฝังสวนของเราในโลกที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ใช่ นั่นคือโลกอีกใบหนึ่ง ความดีความชั่วทางศีลธรรมในกรณีที่แผ่นดินไหว มนุษย์จะไม่ถูกตำหนิ แต่ถ้าหากว่ามนุษย์ที่สร้างสงครามขึ้น มนุษย์จะถูกตำหนิอย่างแน่นอน เขาต้องการเปลี่ยนความคิดของผู้นำครูเสดและต่อต้านลัทธิคลั่งไคล้และได้รณรงค์สโลแกนว่า บทขยี้ผู้น่ารังเกียจ สุดท้ายแล้ว ชื่อวอลแตร์มีความหมายเหมือนกับชุดค่านิยมเสรีนิยม เสรีในการพูด การปฏิเสธไสยศาสตร์ ความเชื่อในเหตุผล ความอดทน ถือเป็นมรดกอันล้ำค่า และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของวอลแตร์ขอบคุณครับ